สวัสดีครับ พี่น้อง ALCC ทุกท่านและพี่น้องที่อยู่ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ วันนี้มาพบกับผมอาจารย์โอกับคลิปที่ผมอยากจะมาหนุนใจพี่น้องที่เป็นคริสเตียนเป็นพิเศษ ในหัวข้อที่ว่าชั่วโมงสุดท้ายแห่งความตาย มีหลายคนวิตกกังวลนะครับเกี่ยวกับความตาย มีหลายคนที่กลัวความตาย มีหลายคนที่ไม่พร้อมที่จะเผชิญกับความตาย แต่เราทั้งหลายที่เชื่อและไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ว่าพระองค์มีฤทธิ์อำนาจที่จะประทานชีวิตให้แก่เรา พ้นโทษ พ้นเวรพ้นกรรม และมีชีวิตนิรันดร์นั้น พี่น้องเราต้องรู้จักเตรียมตัวให้พร้อมที่จะเผชิญกับความตาย ดังนั้นคลิปนี้เป็นคลิปที่สำคัญนะครับ หากพี่น้องที่เป็นคริสเตียนคุณมีความวิตกกังวล มีความไม่พร้อมที่จะเผชิญกับความตาย กลับมาทบทวนด้วยกันกับผมในเช้าวันนี้สำหรับพี่น้องที่ไม่เป็นคริสเตียนที่กำลังดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก ผมอยากจะหนุนใจท้าทายที่พี่น้องจะดูให้จบ และหากคุณเกิดความสงสัยว่าทำไมพระเจ้าที่รักเราอนุญาตให้ความตายเกิดขึ้น สร้างเรามาแล้วทำไมให้เราเกิดความทุกข์เกิดความตาย พี่น้องกลับไปดูคลิปที่ผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่าง ที่ผมอธิบายเกี่ยวกับหลักข้อเชื่อของคริสเตียนเกี่ยวกับความตายไว้ไปดูในรายละเอียดนะครับ แต่คลิปนี้ผมอยากจะหนุนใจสำหรับพี่น้องที่เป็นคริสเตียนที่จะเตรียมชีวิตของคุณให้พร้อมที่จะเผชิญกับความตาย เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ พี่น้องครับสิ่งที่สำคัญในชีวิตคริสเตียนก็คือว่าชีวิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงลงมาบังเกิดในสภาพของมนุษย์ พระองค์เป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบและเป็นพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบ พระองค์ลงมาเผชิญกับสถานการณ์ที่มนุษย์คนหนึ่งจะพึงพบเจอได้ ไม่ว่าจะเป็นการทดลองในถิ่นทุรกันดารนะครับ3อย่างที่มารซาตานมาทดลอง และพระองค์ทรงผ่านทุกประการ และศัตรูตัวสุดท้ายที่พระองค์จะต้องผ่านก็คือความตายทำไมพระองค์ต้องผ่าน เพื่อให้มนุษย์รู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ผู้ลงมาตาย และมีชัยชนะเหนือความตาย ดังนั้นพระองค์กำลังแสดงให้โลกนี้เห็นว่าพระองค์เป็นแหล่งแห่งชีวิตที่จะประทานชีวิตที่พระองค์ถืออยู่นั้นให้แก่บุคคลใดก็ตามที่ต้องการที่เรียกหาที่แสวงหาที่มาหาพระองค์ยอมจำนนให้พระองค์เป็นผู้นำชีวิต พระองค์จะประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่เขา นั่นคือหลักข้อเชื่อของคริสเตียนในพระวจนะของพระเจ้าก็กล่าวไว้ ถ้าหลักข้อเชื่อนี้ไม่เป็นความจริง หลักข้อเชื่อของคริสเตียนก็เป็นหลักข้อเชื่อที่ลวงโลก เป็นหลักข้อเชื่อที่น่าสมเพชพี่น้องแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความจริงว่าพระองค์สามารถประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่เราได้ พระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ตายไปแล้ว พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะท้าทายหนุนใจ ซึ่งผมเองได้ทำคลิปวิดีโอหลายคลิปที่พูดถึงหลักฐานการดำรงอยู่ของพระเจ้า แต่ในวิดีโอนี้ผมอยากจะหยิบลงมาหนึ่งประเด็นที่สำคัญ นั่นคือคำสัญญาขององค์พระเยซูคริสต์พี่น้องครับ คนที่ตายไปแล้วไม่สามารถรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเราได้ คนที่ตายไปแล้วจะไม่สามารถที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้แก่เราได้ พี่น้องครับถ้าเราตายไปเราก็คงรักษาสัญญาของเราที่ให้ไว้ไม่ได้ แต่ทำไมพระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์สามารถ ตอบคำอธิษฐาน สามารถช่วยเหลือเราได้ สามารถที่จะสำแดงพระองค์เองพูดนะครับทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์แก่ชีวิตของเราได้ นั่นแสดงว่าพระองค์ได้เป็นขึ้นมาจากความตาย ถึงแม้ตาเรามองไม่เห็นเพราะตาของเรานั้นหยาบ แต่บางครั้งพระเจ้าสำแดงให้เราเห็นพระสิริของพระองค์ พระเจ้าสัมผัสเราให้เราสัมผัสถึงการสถิตอยู่ของพระองค์ตามที่พระองค์ทรงสัญญากับเราโดยฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องในมุมมองของความตาย พี่น้องหากพี่น้องมีความวิตกกังวลหวาดกลัวในการที่จะเผชิญกับความตาย พี่น้องต้องเริ่มต้นเตรียมชีวิตของพี่น้องกับสิ่งนี้ครับ พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 7 ข้อที่ 17 ถึง 18 พระคัมภีร์บอกอย่างนี้ครับ ถ้าท่านจะนึกในใจประชาชาติเหล่านี้ใหญ่โตกว่าข้า ข้าจะขับไล่พวกเขาได้อย่างไร ท่านอย่ากลัวเขาเลย แต่จงระลึกถึงการที่พระเจ้าของท่าน ทรงทำต่อฟาโรห์และต่อคนอียิปต์ทั้งสิ้น พี่น้องพระคัมภีร์บอกกับเราอย่างชัดเจนว่าให้เราระลึกถึงการอัศจรรย์ที่มีต่อชีวิตของเราเมื่อเราเผชิญกับความกลัวที่ยิ่งใหญ่ พระเจ้าบอกกับเราอย่างชัดเจนให้เราระลึกถึงการอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำในเราทำเพื่อตัวของเราทำเมื่อเราร้องทูลต่อพระองค์ให้เราระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทำเพื่อเราเมื่อเราไปเผชิญกับสิ่งที่เราหวาดกลัว สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของพี่น้องที่เป็นคริสเตียนพี่น้องคุณจำเป็นที่จะต้องมีประสบการณ์แห่งความเชื่อกับพระเจ้าพูดพร้อมกันฉันต้องมีประสบการณ์แห่งความเชื่อกับพระเจ้าพี่น้องเมื่อพระเยซูเรียกเหล่าสาวกให้ติดตามพระองค์พระองค์ไม่ได้เรียกปากเปล่าเท่านั้นพระองค์ใช้หมายสำคัญและการอัศจรรย์ ในการที่จะท้าทายและเชิญชวนเขาให้เดินติดตามบนทางแห่งความเชื่อ ชีวิตของเราที่เชื่อและไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าพี่น้องครับเรามีพระคัมภีร์ที่เราจะท้าทายทำไมครับที่เราจะสร้างความเชื่อของเราให้เติบโตไม่ใช่ความเชื่อที่แบบจมหูหลับหูหลับตาเชื่อไม่ใช่เป็นความเชื่อที่ไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้นเชื่อไปแล้วก็เชื่ออย่างนั้นแล้วไปรอเอาวันสุดท้ายไม่ใช่แบบนั้นแต่เป็นความเชื่อที่เราสามารถรับผลบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราบนโลกนี้ได้ พี่น้องครับเมื่อเหล่าสาวกเดินตามองค์พระเยซูคริสต์เหล่าสาวกมีหมายสำคัญและการอัศจรรย์ ทำให้เขาเห็นและเขาบังเกิดความเชื่อจึงเริ่มต้นเดินตาม เมื่อเริ่มต้นเดินตามตอนแรกๆเหล่าสาวกก็ไม่ได้เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ลงมาเป็นคริสต์เป็นผู้ที่ถูกเจิมเป็นพระเมสสิยาก็ไม่เชื่อคงก็คิดว่าคงเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้เป็นเหมือนผู้เผยพระวจนะแต่ไม่ได้เชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแต่เมื่อดำเนินชีวิตกับความเชื่อเริ่มต้นสะสมประสบการณ์ที่เขามีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ว่าจะเป็นการขับผีไม่ว่าจะเป็นหมายสำคัญการอัศจรรย์ไม่ว่าจะทำให้คนตายแล้วฟื้นไม่ว่าจะเป็นการอัศจรรย์ที่อยู่เหนือธรรมชาติต่างๆทำให้เราสาวกมีความเชื่อที่เติบโตจนมาถึงจุดจุดหนึ่งสาวกยอมรับว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระคริสต์เป็นพระเมสสิยา นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่คริสเตียนจำเป็นต้องมีความเข้าใจหากคุณเป็นคริสเตียนที่มีความหวาดกลัวในการเผชิญกับความตายนั่นแสดงว่าพี่น้องไม่ได้เริ่มต้นสะสมประสบการณ์แห่งความเชื่อกับพระเจ้าพี่น้องต้องกลับมาเริ่มต้นเดินด้วยความเชื่อกับพระเจ้า กลับเริ่มต้นในการอธิษฐาน กลับมาเริ่มต้นทูลปัญหาของท่านต่อพระเจ้า แต่ไอการทูลปัญหาของท่านต่อพระเจ้าก็ต้องอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้ากลับไปดูคลิปนะครับที่ผมทำไว้นะครับว่าทำยังไงให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเรากลับมาเริ่มต้นให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานสะสมความเชื่อไว้ในตัวเพื่อที่เราจะเอาไปต่อสู้กับศัตรูตัวสุดท้ายคือความตายที่เราต้องเผชิญเพราะศัตรูตัวสุดท้ายคือความตายนั้นเป็นศัตรูที่จะทดสอบความเชื่อของเราทั้งหลายเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ที่อยู่ในสวนเกทเสมาเน พระองค์ได้ผ่านศัตรูตัวสุดท้ายในฐานะมนุษย์คนหนึ่งพี่น้องครับเราทั้งหลายก็เหมือนกันเราทั้งหลายจำเป็นต้องรักษาความเชื่อเมื่อเราไปเผชิญกับศัตรูตัวสุดท้ายคือความตายเราต้องสะสมความเชื่อของเราไว้โดยการที่เรามีประสบการณ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้าณเวลาที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ พี่น้องครับคุณต้องมีประสบการณ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้าพระคัมภีร์บอก หมายสำคัญและการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นเมื่อมีคนเชื่อ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อเราเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเราเชื่อในข่าวประเสริฐว่าพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายชีวิตของเราจะมีประสบการณ์พี่น้องครับผมเองถ้าจะให้เราเรื่องประสบการณ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ตายแล้วพระองค์คงไม่สามารถช่วยผมในหลายหลายเรื่องได้พระองค์คงไม่สามารถที่จะมาสำแดงแก่ผม 2-3 ครั้งได้พระองค์คงไม่สามารถที่จะประทานสิทธิอำนาจให้กับตัวผมในการที่จะทำในสิ่งที่พระองค์ทรงบอกได้เกิดมาไม่เคยขับผีก็เพิ่งมาเคยขับผีก็ตอนที่รู้จักพระเจ้าสะสมประสบการณ์ไว้พี่น้องนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณเป็นคริสเตียนที่เชื่อแล้วไร้ประสบการณ์กับพระเจ้าพี่น้องครับพี่น้องจะมีความเชื่อที่เข้มแข็งได้ยังไงพระคัมภีร์บอกเมื่อเรามีความหวาดกลัวเมื่อเรามีความวิตกกังวลกลับไปมองดูในอดีตสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเรา แล้วเอาไปต่อสู้กับศัตรูตัวสุดท้ายคือความตาย ดังนั้นหากคุณเป็นคริสเตียนที่กลัวความตาย พี่น้องต้องเริ่มต้นสะสมประสบการณ์ว่าพระเจ้ามีชีวิตอยู่ และพระองค์มีสิทธิอำนาจที่สามารถช่วยเหลือเราได้ กลับไปสะสมประสบการณ์ของพี่น้อง ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ยิ่งทำไมครับ ยิ่งคุณมีมากขึ้นเท่าไหร่ คุณจะมีความมั่นคงที่เข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นเท่านั้น พี่น้องเปโตรเดินบนน้ำทะเลสะสมประสบการณ์ และไปยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องนี่คือสิ่งที่สำคัญ ในสถานการณ์บางสถานการณ์ พระเจ้ากำลังเตรียมความเชื่อของพี่น้องฟังผมดีๆ ในบางครั้งพระเจ้าอนุญาตให้พี่น้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่เจอความทุกข์ยากลำบาก และพระเจ้าวางไว้ว่าไม่มีมนุษย์คนใดช่วยได้ เพื่อที่จะให้พี่น้องอธิษฐานต่อพระองค์ เพื่อที่พี่น้องจะมีประสบการณ์แห่งความยิ่งใหญ่ แห่งความจริงในองค์พระผู้เป็นเจ้า พระคัมภีร์เป็นหนังสือแห่งความจริงที่กล้าให้เราพิสูจน์ถึงคำสัญญาขององค์พระเยซูคริสต์ คนที่ตายไปแล้วรักษาสัญญาไม่ได้ และถ้าพระองค์ไม่สามารถช่วยเรา พระองค์ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราบนโลกนี้ได้ พระองค์ก็คงไม่สามารถที่จะช่วยให้เราพ้นจากความตายได้ แต่ถ้าพระองค์สามารถทำได้ พระองค์กำลังท้าทายเรา พี่น้องสะสมประสบการณ์ของเราบนโลกใบนี้ แล้วเอาไปต่อสู้กับศัตรูในชั่วโมงสุดท้าย มารซาตานพยายามจะทำให้พี่น้องแช่งด่าพระเจ้าในชั่วโมงสุดท้าย ในชั่วโมงสุดท้ายคุณอาจจะเจอการทดลองเป็นโรคต่างๆ คุณอาจจะเจอการทดลองมีอุปสรรคปัญหาต่างๆ เกิดขึ้น เหมือนกับชีวิตของใครครับ ชีวิตของโยบ มารซาตานได้พยายามบีบบังคับโยบด้วยโรคร้ายต่างๆ เพื่อให้โยบเปิดปากแช่งพระเจ้าแล้วตาย มารซาตานพยายามที่จะนำการทดลองต่างๆ มายังชีวิตของพี่น้องในชั่วโมงสุดท้าย คุณอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าพระเจ้าจะปกป้องเรา แต่ทำไมพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น พี่น้องยึดพระองค์ไว้ให้มั่น ยึดพระองค์ไว้ให้มั่น กลับไปมองดูในอดีต สะสมประสบการณ์ในอดีตว่าพระเจ้ารักเรา พระเจ้าห่วงใยเรา เพราะมารซาตานจะบีบคั้นคุณในชั่วโมงสุดท้ายให้คุณทิ้งความเชื่อ พี่น้อง คุณต้องเอาความเชื่อทั้งหมดที่คุณมีกลับมาสู้กับมันในชั่วโมงสุดท้าย นั่นคือสิ่งที่สำคัญ โยบเก็บริมฝีปาก เก็บใจให้สะอาด ภรรยาของโยบเป็นริมฝีปากของมารแช่งพระเจ้าแล้วตายเถิด แต่โยบกลับทำอะไรครับ โยบกลับรักษาริมฝีปากของตน และโยบได้รับการรักษาเยียวยา โยบรักษาความเชื่อของท่าน แม้วินาทีสุดท้าย โยบบอกว่าแม้จะตายข้าพเจ้าก็เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระเจ้าช่วยกู้ชีวิตของโยบฉันใด พระเจ้าจะประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่เราฉะนั้น เมื่อเรารักษาความเชื่อของเราณเวลาวินาทีชั่วโมงสุดท้าย พี่น้องอย่าหวั่นไหว อย่าสงสัย สะสมประสบการณ์ที่คุณมีกับพระเจ้าให้มากที่สุด เพื่อเอาไปเผชิญกับศัตรูตัวสุดท้าย การทดลองสุดท้ายคือความตาย นั่นคือสิ่งที่สำคัญพี่น้อง และผมอยากจะฝากไว้ นั่นไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องไปเผชิญชีวิตเหมือนโยบ เผชิญกับสิ่งทุกข์ยากลำบาก พี่น้องสามารถร้องขอ ขอให้พ้นจากการทดลอง ขอให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายได้ พี่น้องอย่าลืม การที่เราจะต่อสู้กับศัตรูตัวสุดท้ายในชั่วโมงสุดท้าย เราสะสมประสบการณ์ เราต้องสะสมพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราต้องสะสมความเชื่อในการอธิษฐาน และผมอยากจะท้าทายหนุนใจพี่น้อง อย่าเป็นคริสเตียนที่ไร้ซึ่งประสบการณ์กับพระเจ้า พระเจ้ามีอยู่จริง พระเจ้าต้องการให้คุณเชื่อและวางใจในวินาทีสุดท้าย พระองค์กล้าให้คุณพิสูจน์ เก็บเกี่ยวสะสมประสบการณ์ของคุณ เพื่อที่จะเอาไปต่อสู้กับศัตรูตัวสุดท้าย ที่มารซาตานเอามาใช้ขู่ให้คุณกลัว เพื่อที่คุณจะปฏิเสธองค์พระผู้เป็นเจ้า สะสมประสบการณ์ สะสมความจริง สะสมความมั่นคง ความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าในชีวิตของคุณ เอาไว้ต่อสู้กับศัตรูตัวสุดท้าย ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ สวัสดีครับ